สวัสดีค่ะนักเรียนม หก ทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้การนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภาพนะคะ ซึ่งแผนภาพที่จะมานำเสนอในที่นี้นะคะ ก็คือแผนภาพการกระจาย มันคือแผนภาพที่เกิดจากการลงจุด นะคะ เกิดจากการลงจุดที่แสดงค่าของตัวแปรคู่หนึ่งนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเกิดจากการลงจุดของ ตัวแปร x กับตัวแปร y นั่นเองอ่าเมื่อลงจุดเสร็จแล้วเราอ่ะจะมาดูรูปแบบของการกระจายของจุดต่างๆ รูปแบบของการกระจายจุดต่างๆนี่แหละอ่ารูปแบบการกระจายของจุดต่างๆนี่แหละ จะบ่งบอกว่ามันกระจายแบบไหนมีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแรกเลยอ่ารูปแบบแรกเลยนะคะ รูปที่สามนะคะ แม่จะให้ตัวแปร y เนี่ยแทนพื้นที่ของคอนโด พื้นที่ ของคอนโด อ่าพื้นที่ของคอนโด แล้วก็ให้ x เนี่ยแทนราคาของคอนโด อ่ะ จากรูปที่สามนะคะ จากรูปที่สามเราจะเห็นว่าถ้า พื้นที่คอนโดน้อยอ่าพื้นที่คอนโดน้อยก็คือ y มันน้อยใช่ไหมลูก y มันต่ำถ้าพื้นที่คอนโดน้อย ราคาเป็นยังไงด้วย ราคาก็น้อยด้วยถูกไหมคะ นี่ก็คือ y ต่ำ x ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่คอนโดน้อย ราคาก็จะน้อยด้วย แต่ถ้าพื้นที่ของคอนโดมันเริ่มมากขึ้นอ่ะเราจะเห็นว่ามันเริ่มมากขึ้นแบบนี้ เห็นไหมจุดมันเริ่มสูงขึ้น ราคาของคอนโดก็เป็นยังไง ก็ไปฝั่งขวามากขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่มากขึ้นราคาก็จะสูงขึ้น ถ้าพื้นที่น้อยลงราคาก็จะต่ำลง แบบนี้เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเราลองขีดเส้นนะคะ ลองขีดเส้นเราจะเห็นว่าไอ้จุดที่มันกระจายอยู่เนี่ย มันมีลักษณะการกระจายเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า ความสัมพันธ์เชิงเส้นอ่าความสัมพันธ์เชิงเส้น และคราวนี้พอมัน พื้นที่มากขึ้น ราคามากขึ้น พื้นที่ลดลง ราคาลดลง ก็เลยเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้น ในทิศทางเดียวกันอ่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้นในทิศทางเดียวกันนั่นเอง อ่า จาก รูปที่สาม จากรูปที่สาม จะเห็นว่า อ่าจะเห็นว่า พื้นที่คอนโดมากขึ้นอ่าพื้นที่คอนโด มากขึ้น ราคาก็จะเป็นยังไงด้วยคะ ราคาก็จะสูงขึ้นตาม อ่าสูงขึ้น ตาม อ่ะเราจะ กล่าวว่าตัวแปรสองตัวแปรเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เชิงเส้นกันอ่า ดังนั้น ตัวแปร สองตัวแปรนี้อ่าสองตัวแปรนี้ มีความสัมพันธ์เชิงเส้นมีความสัมพันธ์ เชิงเส้น ในทิศทางเดียวกัน ในทิศทาง เดียวกัน เพราะว่ามันไปทางเดียวกันนะคะก็คือมากก็มากขึ้นไปด้วยกันลดก็ลดลงไปด้วยกันนั่นเองต่อไปค่ะเป็นแผนภาพที่สองแม่ให้แผนภาพที่สองเนี่ย y แทนด้วยอายุการใช้งานของรถอายุการใช้งานของรถ ของรถยนต์ แล้วก็ x แม่ให้เป็นราคา จากรูปที่สองเราจะเห็นว่า เมื่อ เราใช้งานอ่ะอันนี้จะเห็นว่า y มันสูงเนาะเมื่อเราใช้งานรถยนต์นานขึ้นก็คือแบบมีอายุการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆเป็นสิบปีเพิ่มไปยี่สิบปีอย่างเงี้ยราคาของรถก็จะเป็นยังไงคะตรงกับ x ที่มันอยู่ฝั่งซ้ายถูกไหมคะก็คือเมื่ออายุการใช้งานของรถมันมากราคาขายก็จะได้ต่ำลงนั่นเองแต่ว่าถ้าอายุการใช้งานน้อยเราจะเห็นว่าถ้า y มันต่ำ x ของเรามันจะอยู่ทางไหนเลยคะทางขวามือเพราะฉะนั้นถ้าอายุการใช้งานน้อยราคาก็จะยังสูงอยู่ถูกไหมคะอันนี้เราจะเห็นว่ามันทิศทางตรงกันข้ามก็คือเมื่ออายุการใช้งานมากขึ้นแต่ราคาต่ำลง เมื่ออายุการใช้งานน้อยแต่ราคาสูงเห็นไหมมันกลับกันเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้นในทิศทางตรงกันข้าม เชิงเส้นยังไงเราลองลากดูนะคะมันจะเป็นเส้นตรงมันจะกระจายมีรูปร่างเป็นเส้นตรงเนาะเราเลยเรียกว่าความสัมพันธ์เชิงเส้นนั่นเอง อ่ะ จากรูปที่สองจะเห็นว่า อ่ะจากรูปที่สองจะเห็นว่าอายุ การใช้งานของรถยนต์ มากขึ้น ราคาของรถยนต์ก็จะเป็นยังไงคะ ราคาของรถยนต์ก็จะน้อยลง ก็จะลดลง อ่ะ ก็จะลดลง จะกล่าวว่า ตัวแปรทั้งสอง มีความสัมพันธ์เชิงเส้น อ่ะ ตัวแปรทั้งสอง มีความสัมพันธ์เชิงเส้นแบบตรงกันข้าม ในทิศทางตรงกันข้าม อ่ะ โอเคค่ะ ต่อไปรูปที่สาม อ่ะ ไม่ใช่รูปที่หนึ่ง อ่ะ แม่อาจจะเรียงผิดนิดหน่อย รูปที่หนึ่ง แม่จะให้ y เป็นอายุ อ่ะ อายุของคนทำงาน อายุของคนที่ทำงาน แล้วก็รายได้ อ่ะ รายได้ อ่ะ ให้ x เป็นรายได้ ให้ y เป็นอายุของคนที่ทำงาน เราจะเห็นว่าจุดของมันกระจัดกระจายเลย ทำไมจุดของมันเป็นกระจัดกระจายแบบนั้นล่ะลูก เพราะว่าอย่างเช่นปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าคนที่อายุน้อยๆบางคนเนี่ย โอ้โห มีเงินเยอะมากเนาะ มีเงินหลายล้านเลย แต่ว่าบางทีคนอายุมากๆเนี่ยยังมีเงินที่น้อยอยู่เลย เงินรายได้ที่น้อย อย่างเช่น สมมตินะแม่เปรียบเทียบนะคะ ตอนนี้แบบก็จะมีคนที่มีคนทำงานเนาะ คนทำงานที่อายุมากๆเนี่ยยังได้เงินเดือนแค่แบบ สองสามหมื่น แต่อย่างเช่นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาขายของออนไลน์ หรือเขาทำ YouTube เขามีรายได้มากกว่าอีก เพราะฉะนั้นอายุของคนที่ทำงานแล้วก็รายได้เนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กัน ก็คือไม่ใช่ว่าอายุมากขึ้นเงินเดือนจะต้องมากขึ้นเนาะ หรืออายุน้อยลง หรืออายุน้อยเงินเดือนจะต้องน้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยอายุน้อยก็ได้เงินเดือนมาก อายุมากได้เงินเดือนน้อยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สัมพันธ์กันเนาะ เราจึงได้ว่าสองตัวแปรเนี้ยไม่ไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นกัน เพราะว่ามันขีดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเห็นไหมคะ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะ เพราะฉะนั้นจากรูปที่หนึ่งอ่าจะเห็นว่าอ่าจะเห็นว่าอายุมากขึ้นอ่าอายุมากขึ้น รายได้ไม่ได้มากขึ้นตาม อ่า ไม่ได้มากขึ้นอ่าหรือน้อยลงตามอ่าหรือ น้อยลง ตาม อ่ะดังนั้นเราจะได้ว่าตัวแปรทั้งสองนี้ไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นกัน ดังนั้นตัวแปร ทั้งสอง ไม่มี ความสัมพันธ์เชิงเส้น โอเค อ่ะ รูปแบบการ ดูแผนภาพการกระจายก็จะมีแค่นี้ลูก ดูว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหม ก็คือถ้า y มันเริ่มสูงขึ้น x ก็จะต้องไปทางขวา อ่าถ้า y มันสูงขึ้น x ก็จะต้องไปทางขวาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ถ้าสูงแล้วมันก็จะต้องเฉียงไปทางขวา หมายถึงว่าสู x สูงขึ้น เอ่อพูดผิด <laughs> แม่พูดผิด y สูงขึ้น x ก็จะต้องไปทางขวาด้วยเนี่ย มันจะไปในทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน พูดง่ายๆเลยก็คือเฉียงไปทางไหน เฉียงไปทางขวา อ่าเฉียงไปทางขวา อ่าเฉียงไปทางขวานะคะ ก็คือเป็นทิศทางเดียวกันเนาะ แต่ว่าถ้า เฉียง ไปทางซ้าย อ่าเฉียงไปทิศไปทางซ้ายก็จะเป็นทิศทางตรงกันข้าม แต่ว่ามีความสัมพันธ์นะคะ ทิศทาง ตรงกันข้ามเนาะ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้มีลักษณะที่มันจะก่อตัวเป็นเส้นตรงได้ แสดงว่าไม่มีความสัมพันธ์กัน อ่ะไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้น อ่ะเมื่อเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูแผนภาพต่างๆ แล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ข้อสอบก็จะออกแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลย มาดูแบบฝึกหัดแผนภาพการกระจาย ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงยอดขาย การสำรวจยอดขาย ที่มีค่าใช้จ่ายในการโฆษณานั้นแตกต่างจาก พื้นที่ พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย สิบ แห่ง สิบ แห่ง คือพูดง่ายๆว่าเขาสำรวจยอดขายนะคะ ว่ามันสัมพันธ์กับยอดโฆษณาที่จ่ายไปไหม ถ้าจ่ายโฆษณาเยอะยอดขายก็ต้องเยอะไปด้วยถูกไหม มันถึงจะคุ้ม ถ้าสมมติว่าจ่ายค่าโฆษณาเยอะแต่ยอดขายไม่ไปด้วยกันเนี่ย แสดงว่าเราลงทุนไม่คุ้มเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าอันนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เชิงเส้นในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าในทิศทางเดียวกันก็แสดงว่าเราลงทุนแล้วมันคุ้มเนาะ เราจะเห็นว่ามันเริ่มก่อตัวเป็นเส้นตรงแล้วเฉียงไปทางขวา เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าข้อนี้มี อันนี้ค่าใช้จ่ายโฆษณาไม่ใช่รักษานะลูก ค่าใช้จ่ายในการโฆษณา โฆษณา กับยอดขาย กับยอดขาย มีความสัมพันธ์ กันแบบเชิงเส้น มีความสัมพันธ์ เชิงเส้น ในทิศทางเดียวกัน เพราะมันเฉียงทางขวาเนาะ ทิศทางเดียวกัน อ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เขาพูดถึงความดันอากาศนะคะ ความดันอากาศ แล้วก็ความสูงของระดับน้ำทะเล อันนี้นะ ความดันอากาศ ความสูงของระดับน้ำทะเล เราจะเห็นว่ายิ่งมันสูงขึ้นเรื่อยๆ อ่ะก็คือไปทาง x ยิ่งมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ระดับความดันก็จะต่ำลง อ่ะก็คือเราขึ้นไปในที่สูงความดันก็จะต่ำลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เฉียงไปทางซ้าย เราก็จะได้ว่ามันทิศทางตรงกันข้ามก็คือ ความดันต่ำในที่สูงสูงถูกไหมคะ ก็คือไปที่สูงแล้วความดันจะต่ำ มันก็เป็นทิศทางตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้น อ่ะความดันอากาศและความสูงของระดับน้ำทะเลมีความสัมพันธ์ เชิงเส้น ในทิศทางตรงกันข้าม ตรงกันข้ามนะคะ อันนี้คือคำตอบนะ ต่อไปตัวอย่างถัดไปค่ะลูก ตัวอย่างถัดไป ข้อที่สาม เขาบอกว่าจำนวนเพื่อนสนิท อ่าจำนวนเพื่อนสนิท แล้วก็อายุของนักเรียน อ่ะเราจะมาดูว่ายิ่งอายุมากเพื่อนเราจะยิ่งน้อยลงไหม อ่าหรือว่ายิ่งอายุมากเพื่อนเราจะยิ่งมากขึ้นไหม เรามาดูนะคะ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเนาะ ถ้าดูจากแผนภาพมันไม่มี มันไม่เป็นเส้นตรงเลย เนื่องจากคนเราจะมีเพื่อนมากหรือเพื่อนน้อยก็ขึ้นอยู่กับความ friendly นะคะ ความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเนาะประกอบกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเนาะ แล้วก็จำนวนเพื่อนสนิทก็ อายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนสนิทจำนวนเพื่อนสนิทจำนวนเพื่อนสนิทก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องอายุด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ จะตอบว่ามันไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นกัน ความสัมพันธ์ เชิงเส้น อ่ะข้อสอบก็จะออกแบบนี้เลยนะ และข้อสุดท้ายค่ะลูก เป็นข้อที่สี่อ่ะข้อที่สี่เขาพูดถึงอะไร ข้อที่สี่พูดถึงจำนวนเงินลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้า แล้วก็จำนวนเว็บเพจที่ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชม ก็คือเขากำลังจะคิดว่าถ้าจำนวนคนที่เข้ามาดูเว็บเยอะจำนวนเงินที่ซื้อจะเยอะตามไปด้วยไหม ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่ทำนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า มันมันอาจจะดูเหมือนกระจัดกระจายนิดนึงนะ แต่ที่จริงมันก็ค่อยๆค่อยๆไล่ๆไปเหมือนกันนะคะ ดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ค่อยๆแบบเห็นไหมมันก็ไม่ได้จะกระจัดกระจายมันคือ มันเป็นจุดที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างเช่น จุดสีน้ำเงินอันนี้น่าจะเป็นของอันนี้เห็นไหมถ้าสีน้ำเงินนี้น่าจะเป็นของอันนี้อันน้ำเงินอันนี้ก็จะเป็นของอันนี้แบบเนี้ยแสดงว่ามันก็กำลังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละอ่าก็คือมันเฉียงขวาเนาะอ่าเฉียงขวามันไม่ได้กระจัดกระจายเหมือนข้อที่สามเห็นไหมอันนี้คือกระจัดกระจายเลยแต่อันนี้ยังมีการเรียงตัวอยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนเงินที่ลูกค้าจ่ายมาก็จะสัมพันธ์กับจำนวนที่ลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมเพจอย่างเช่นดูว่าคนเข้า Shopee กี่คนแล้วคนที่ซื้อใน Shopee เนี่ยจ่ายเงินมาเยอะ ตามจำนวนที่เข้าไปเยี่ยมชมหรือเปล่าเนาะอันนี้มีความสัมพันธ์เชิงเส้น ในทิศทาง เดียวกันอ่าในทิศทางเดียวกัน เพราะว่ายิ่ง อันนี้เฉียงไปทางขวาเนาะ ยิ่งจำนวนคนที่มาเยี่ยมชม เพจมาก จำนวนเงินก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเนาะ ค่ะและก็ข้อสุดท้ายนะคะของเอ่อแผนภาพการกระจายแบบฝึกหัดแผนภาพการกระจายนะอันนี้เขาไปสำรวจความสูงแล้วก็น้ำหนักของนักเรียนเอ่อของของคนมานักเรียนมาสิบห้าคนนะคะแล้วก็ให้เรามาทำแผนภาพการกระจายแล้วก็ตอบว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างที่แม่บอกว่าแผนภาพการกระจายเนี่ยเกิดจากการลงจุดจากตัวแปรสองตัวแปรซึ่งในที่นี้เนี่ยแม่ก็ให้ตัวแปร x เป็นความสูงนะคะแล้วก็ให้ตัวแปร y เป็นน้ำหนักหรือเราจะให้สลับกันก็ได้ให้ความสูงเป็น y แล้วก็ให้ x เป็นน้ำหนักก็ได้ค่ะ ตัวไหนเป็น x กับ y ได้หมดเลยเพราะว่าพล็อตแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นความสัมพันธ์เหมือนกันถ้าไม่มีความสัมพันธ์มันก็จะไม่มีเหมือนกันนะคะคราวนี้ วิธีการนำมาลงจุดก็เหมือนพล็อตคู่อันดับ x y เลยอ่ะอย่างเช่นคู่แรกก็จะเป็น x ก็จะเป็น ร้อยอ่ะ x ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดคู่กับหกสิบใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ x y เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็จะอยู่ประมาณอันนี้แม่ทำแผนแผนภูมิไว้แผนภาพไว้ให้แล้วก็คือเวลาที่เราเนี่ยจะ ลงจุดหรือพล็อตจุด x y เราจะต้องทำพิกัดฉากขึ้นมาก่อนซึ่ง น้ำหนักของเราเนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มที่สามสิบนะลูกจนถึงประมาณหกสิบกว่าๆเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยให้มันเพิ่มไปทีละสิบไปเลยอ่าเพิ่มทีละสิบไปเลยส่วนความสูงเนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มที่หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะแล้วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆแม่ก็เลยให้เริ่มที่หนึ่งร้อยสี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยแต่ว่าความสูงเนี่ยมันละเอียดกว่าก็เลยให้มันเป็นทีละห้านะคะลูกคราวนี้พอเรา สร้างพิกัดฉากขึ้นมาแล้วเราก็มาพอตจุดกัน อ่ะพอตจุด x y หนึ่งร้อยหกสิบแปด กับ y หกสิบ อ่ะ x เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็คือตรงนี้เนาะ กับ y หกสิบ อ่ะ y หกสิบ ก็คือตรงนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดที่เราพอตเป็นจุดแรกขึ้นมา นี่ ต่อไปจุดที่สองค่ะลูก จุดที่สอง ลองจุดที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับ สี่สิบ อ่ะ ประมาณเอานะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับ สี่สิบ อันนี้แม่จะทำคร่าวๆนะ แต่ที่จริงสเกลก็ต้องเป๊ะนั่นแหละ อ่ะ ก็จะได้จุดที่สองขึ้นมา อ่ะ ลองอีกสักจุดค่ะลูก จุดที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับ สี่สิบห้า อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับ สี่สิบห้า ก็ครึ่งหนึ่งตรงนี้พอดี อ่ะ เราก็จะได้จุดที่สามขึ้นมา อ่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะลูก จนมันเกิด จนมันครบทุกจุด มันก็จะได้แผนภาพนี้ออกมา อ่า มันก็จะได้แผนภาพตัวนี้ออกมา เราจะเห็นว่าเมื่อเราทำครบหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย แผนภาพของเราจะมีการกระจายของจุดเนี่ยไปในทิศทาง เฉียงไปทางขวา ถูกไหมลูก เฉียงไปทางขวานะคะ อ่า เฉียงไปทางขวาก็คือความสูงเมื่อความสูงมากขึ้น อ่า เมื่อความสูงมากขึ้น น้ำหนักก็จะมากขึ้นไปด้วย อ่า เมื่อความสูงมากขึ้น น้ำหนักก็จะมากขึ้นไปด้วย ก็ถูกต้องนะ ใครสูงน้ำหนักก็จะมากกว่าคนที่ตัวเล็กๆนะลูก ส่วน ส่วนมากนะ อ่า ส่วนมาก เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราจึงตอบได้ว่าความสูงและน้ำหนักของนักเรียนเนี่ยมีทิศทางมีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวพวกเราลองไปทบทวนดูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูในหัวข้อนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ